โอ้ ขาจั๊กมา ขาจั๊กช่อมาลีพี่น้อง โอ้ มึง นี่หม่องเล็บมัน นี่พี่น้อง หม่องเล็บมันนี่ นี่ นี่เห็นบ่พี่น้อง เป็นเล็บมันเด้นี่ เอา ใส่กับแจ่วขี้เพี้ยเนี่ย ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับ พ้อกับผมอิแอบแซบนะครับ มาอยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าพี่น้อง ได้ของแซ่บมาฝากพี่น้องคือเก่านะครับ นี่ครับ เป็นขาจั๊กตีนงัวหรือว่าช่อมาลีนะครับ มึง ต้มมาเปื่อยๆพี่น้อง ครับ มาครับนี่ครับ แจ่วขี้เพี้ยพี่น้อง ขมๆ ใส่ดีเข้าไปอีก เพิ่มความขมเข้าไปนะครับ แซ่บพี่น้อง ได้มาสี่ขาจั๊กนะครับ สี่ขา มากับข้าวเหนียวติ๊บเก่าคือเก่าพี่น้อง ติ๊บนี่ไปใส่กับอุ่นใจ <laughs> ผักกับมะยำก็มีบักถั่วบักแตงนะครับ ต้นหอมผักชีครับ บักเขือนะครับ ตามสเต็ปเนาะพี่น้องเนาะ ครับ แต่ก่อนที่แซ่บเนาะ สำหรับอิแอบแซบมันก็ต้องมีของจรรโลงใจนะครับ <laughs> เพิ่มอรรถรสพี่น้อง ครับ เรียกน้ำย่อย เรียกน้ำย่อย ก็ขออนุญาตพี่น้องแก้คาวเลยนะครับ สำหรับอิแอบแซบแล้วแก้คาวแล้วกินหยังก็แซ่บนะครับ ก็บ่ได้แนะนำให้แก้คาวตามนะพี่น้องเด้อ อันนี้มันเป็นความชอบส่วนตัวครับ บ่ได้สนับสนุนให้แก้คาวเด้อพี่น้อง ขออนุญาตครับผม มา เอาก่อนละพี่น้อง เปื่อยบ่แห้งบ่เนาะ จับๆ แมงวันพอดีเลยพี่น้อง ผมบ่ฮู้กันว่ามันเปื่อยแห้งบ่ โอ้ รอบนี้ออกฮ้อนท้องเลย <laughs> เอา แซ่บเลยพี่น้อง นึกว่าสิหล่น นั่น มันแหย่ มันแหย่ มื้อวานหงายหลังพี่น้อง มื้อนี้หล่น มาถ่ายคลิปมื้อวานครับ อาหารผมหล่นหมดเลย อ่ะ เปิดน้ำ ปิดน้ำ ติ๊บข้าวล่มเนี่ยพี่น้อง โอ้ เมืองพี่น้อง เมือง นี่ครับ ขาจั๊กหรือช่อมาลีล่ะพี่น้อง โอ้ นี่ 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 เปื่อยๆเลยพี่น้อง โอ้ กำลังพอดี นี่พี่น้อง พี่น้อง นี่ เอา นี่ครับ หม่องตีนมัน มา ใส่กับแจ่วขี้เพี้ยนี่พี่น้อง โอ้ มึง ไปข้างก่อนเนาะ โอ้ แซ่บตัวพี่น้อง โอ้ โดนแล้วเด้อ ผมบ่ได้กินเนี่ย มันจะมีอันแก้วนำเนี่ย เมือง แล้วก็กรุบ นี่แจ่วหอมใบมะกรูด ได้ความหอมของไฟ หนังกรุบๆ แล้วก็ได้เอ็นแก้วหอมๆ แม่ คือเป็นตาสิหล่นแท้ เบิ่งพี่น้อง โอ้ หอมคัก แซ่บไหมครับ มื้อนี้บ่เน้นข้าวปานใดเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาฮองท้องซื่อๆ เน้นตีนก่อนมื้อนี้ <laughs> เน้นตีนเพิ่นว่า <laughs> โอ้ คัก คันปากเลอะปากมันก็ขอโทษขออภัยกันด้วยพี่น้อง เอาความแซ่บกัน พอดีเลยรอบนี้ เบิ่งพี่น้อง โอ้ ขาจั๊กมา ขาจั๊กช่อมาลีพี่น้อง โอ้ เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง นี่หม่องเล็บมัน นี่พี่น้อง หม่องเล็บมันนี่ นี่ นี่เห็นบ่พี่น้อง เป็นเล็บมันเด้นี่ เอา ใส่กับแจ่วขี้เพี้ยเนี่ย <laughs> แซ่บ หอม กะนุ่ม ปุ๊บ เมนูปากมันเนี่ยได้พี่น้องมื้อนี้ โดนๆ ผมได้กินเทื่อไหมพี่น้อง ก็แซ่บ หอมคัก มือมันเหมือนล่ะ จับยังบ่ได้ อย่างที่บอกเลยพี่น้อง มื้อนี้บ่เน้นข้าว กินตัวนี้มันจุกๆ ไปเลย แซ่บเลยพี่น้อง ส่ำนี้แกะกินเอ็นแก้วข้างในได้หมดเลย พวกหนังพวกเนื้อเนี่ยได้หมดเลย หนังอยู่ครบ ได้ความหอมจากไฟนำ มือกะสิเลอะเด้อพี่น้อง จัดชุดใหญ่เลยมื้อนี้ ของแท้ นี่ล่ะของแซ่บพี่น้อง พี่น้องบางคนมันบ่เคยกินเพิ่นก็สิมองข้ามนะพี่น้อง ผมแนะนำเด้อครับบ่เคยกินลองเบิ่งครับลองเบิ่งครับแซ่บ แซ่บก็ว่าแซ่บนะครับ อาหารชนิดใดบ่แซ่บบ่เอามาสู่พี่น้องหรอก <laughs> เมนูปากมันเลยพี่น้อง ช่วงนี้จับทิชชู่บ่ได้ เอาแบบนี้ละเสร็จแล้วจะล้างมือทีเดียวนะพี่น้อง พี่น้อง มีแต่หม่องกินเลย ทิ่มบ่ได้ นี่ไข่ขวาตรง มัน มันจะหอม แจ่วก็แซ่บๆนะครับขมแบบแซ่บเลย ปากมันมือมันอย่าว่ากันพี่น้องเนาะ ปล่อยธรรมชาติก่อน เดี๋ยวคิดอิ่มแล้วจังหลังทีเดียวนะครับ แต่บ่ได้ ที่เขาก็บ่อยากจับเลยพี่น้องมัน เลอะมือ เอามาห้องท้องน้ำอีกเดี๋ยวปั่น อยากย่องเจ้าของได้เรื่องแจ่วขมไหม เจ้าครับ นัวบ่ขมอย่างเดียว นัวแซ่บ จีพี่น้องมึง อันนี้แกะข้างในป่ะครับ ได้ความหอมอยู่ นี่ครับเอ็นมัน รอบนี้แซ่บ เห็นมาพี่น้องได้เอ็นเลยเนี่ย เวลาต้มใส่เกลือนำ ก็สินัวหอมนำ ดับคาวเกลือ ไขความมันแซ่บจ้ะ ปากมันมือเลอะอย่างที่บอกนะครับขอโทษขออภัยก่อน กินแล้วยังเสร็จ มองเล็บข้างหลังก็ตะตุ่มป่ะเห็นปะ หอมๆเลย มองเล็บข้างหน้ามัน ไปเก็บเล็บข้างหน้า แตงนี่แหละ เอา ข้าวเหนียวตบตูดเนาะ พิเศษ พิเศษ โอ้ เอาครับพี่น้อง กินกับพี่น้องส่ำนี้ก่อนนะครับ มื้อนี้ก็จัดของแซ่บเป็นขาจั๊กตีนงัวหรือว่าช่อมาลีนะครับ กินกับแจ่วขมๆ เนี่ย อู้ย เข้ากันพี่น้อง ครับ เอ็นแก้วในช่อมาลีในขาจั๊กเนี่ย แซ่บเลยพี่น้อง มื้อนี้ที่บอกบ่ได้เน้นข้าวนะครับ มากินตัวนี้หอมๆ แซ่บๆ นะครับ ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ และก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้อง โอ้ แซ่บ แซ่บอีหลีมื้อนี้ แซ่บของแท้เลย พี่น้องก็มีขอมาว่าขาจั๊กอีกเทื่อเนี่ยนะครับ แล้วนี่ก็นานละบ่ได้จัดนะครับ ก็จัดเพื่อพี่น้องนะครับ ครับ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อ จะได้สรรหาเมนูแซ่บๆ มาสู่พี่น้องอีกนะครับ ครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ